ต้องดำ ถ้าไปทำแบบเนี้ยไม่เอาอย่าเอาไปทำเลย ถ้าคิดจะทำต้องดำเพราะว่ารอบแรกเราเป็นข้าว แปดห้า แล้วเราข้าวหอมไปหว่านก็ตายห่าเลยครับ แปดห้า ก็ขึ้นทัน แต่ถ้าแม่ดำ แปดห้า มันจะอยู่ตามร่องยังไงแม่ดึงออกได้ข้าวมันจะไม่ปนอย่างเงี้ยเกี่ยวมาแม่ก็ละข้าว แปดห้า ไปด้วย หรือถ้าพื้นแม่เป็นข้าวหอมรอบนี้ทำหอมไปแล้วเนี่ยเกี่ยวแล้วรอบหน้าใส่เราหว่านได้ไม่ต้องดำได้รอบหน้าเราใส่ข้าวหอมไม่ดำของป่าเข้าเหมือนกันรอบหน้าไปหว่านได้เลยเพราะว่ารอบนี้เราทำข้าวหอมเหมือนกับล้างมันไปแล้วรอบหน้าหว่านได้แต่ถ้าพื้นเป็นแปดห้าแม่ไปทำข้าวหอมแล้วแม่ไม่ได้ดำเกี่ยวมาก็แปดห้าเมื่อขึ้นทันข้าวหอมพอดีเพราะแปดห้าอายุร้อยสิบห้าวันข้าวหอมร้อยยี่สิบวันมันก็แก่กับพอดีข้าวหอมพอดีเกี่ยวมาแล้วข้าวมันปน
พ่อค้าคะข้าวสวยไหมก่อน
สวยสวยเหมือนแม่เลย
เขาปลูกที่ไหนคะเนี่ย
ของเจ๊จอยนั่นแหละ
เอาเยอะจังเลยเสมอเลยเนาะ ถ้าเขาปลูกมันงอกเสมอมันสวยจริงๆนะ
ถ้าสนใจวัวพันธุ์ข้าวได้เลยนะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้าบาท น้ำหนัก ยี่สิบห้ากิโลรีวิวจากลุงแม่สุพรรณบุรี บอกว่า ยี่สิบหกลายก็ยี่สิบแปดเดือนเลยเนาะด่วนเลย มีจำนวนบางกาดสุพรรณบุรีร้อนแรงมากค่ะที่เอาข้าวมาแข่งหาใครจะดูแลนะคะกับลมดำป๊าป๊าไม่เคยเปลี่ยนป๊าป๊าใจดีราคาถูกทุกตัวอย่าลืมคิดถึงฉันบ้างคะเบรกหาร้อยเดียวราคาไม่น้อยเหมือนเบรกนะคะ ขอบคุณคุณนุชที่ไม่เห็นแต่ค่าเบรกและเอาข้าวมาขาย นะคะ
อืม